ดีครับกลับมา Toy's Mo Channel นะครับ วันนี้เรามา อี พี สุดท้ายนะครับ ของ Megaman X อ่ะ มาเข้าด่าน Sigma ปึ๊บมาทิ้งบอก อ่ะ เราจะแยกกันไปเลย เดี๋ยวฉันจะเข้าไปก่อน แล้วนายค่อยไปจัดการกับกองกำลังหลักของฐาน อ่ะ ได้ ความจริงไปพร้อมกันก็ง่ายนะ วิ่งไปก่อนยังไว โอเค อืม เจอพวกเต่าปล่อยระเบิดอีกแหละ มี Storm Tornado นี่ก็สบายดีนะ ยิงเก็บ อืม ง่าย โอ้ย แม่ง อืม โอ้โห แล้วซ้ายขวา ดีจัง เออ อืม อืม นี่ล่องหนแม่งเลย ข้อเสียระหว่างล่องหนคือยิงไม่ได้นะครับ อืม หมดแล้วนี่วะ เดี๋ยวว่าต้องใช้อีก ไม่เป็นไร โอเค เออ เดี๋ยวแดดไม่ออก เดี๋ยวสีหาย เพิ่มรัวได้รัว รัวได้รัว อืม ขี่ขึ้น เจอตัวนี้อีก สองตัวก็แม่บอหยัน เจอบอลแล้วเนี่ยไหว อ้าวว่าว่า เซโร่ว่าไง ถอยไป X เดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง โอเค ลุย ช่วยโชว์เหนือด้วยนะ อย่าโชว์อ่อน อืม อย่าว่ะ แม่งเสียงสู้โคตรดูเดือด อ่ะ ไม่รู้เป็นไงไป ไม่ได้ไม่รู้ รู้อยู่แล้ว <laughs> มา ไง โดนจับอีกแล้ว X ดีเดียว อ่า ที่บอกสตอรี่อะไรของมึง ไม่รู้เรื่อง อย่าไปฟังมัน น่าอะไรนะ ไปข้างหน้า ไปเลย แล้วก็ระเบิดมันซะ โอ้ ฝันไปเถอะเซโร่ X ไม่สามารถล้มฉันได้ อืม ตัวโกง แหม อามอมึงบอกมีดีกว่าอาวุธโบราณอีก ด่ากูอาวุธโบราณเหรอ เออ ใช่สิ อามอมึงขี้โกงที่สุดในเกมแล้วนี่ แม่งยังอมตะ เนี่ย ยิงรัวแทบตาย ซีโร่กู ก่อนหน้านี้มึง ชาร์จยิงทีเดียวแขนมึงหลุดไม่ใช่เหรอวะ ยิง อืม ไอช็อตยิงแล้วมึงหน้าสั่น เออ พอเหอะ รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าทำอะไรไม่ได้นะ รีบๆจับกูซะ อืม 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 จับกูได้แล้ว อืม อ่ะ ยิงจับ โอเค เออ เรียบร้อย ตามบท ตามบท มีจัดด้วย อืม แม่งมีหัวเราะทั้งตัว อ่า ระเบิด บางทีก็ยังไม่เรียบร้อยหรอก อ่ะ โอเค อันอย่าง ชาร์จ ความจริง กระโดดเกาะระยะนั้น แล้วมันก็ชาร์จยิงใส่ตัวมันเลยก็ได้ อืม ครึ่งตัวกระเด็นไปเลย โอเค มาตัวตัว นะไม่สามารถหลบฉันได้ ไรประโยชน์ที่สุด อืม มา X ตอนนี้ เหลือนายกับฉันแล้ว บทพูดโคตรเก๋ อืม เติมเลยเรียบร้อย อะไร เอาพลังงานมาจากไหน ไม่รู้จักกับถังอีอ่ะ กูมีต้องสี่ถัง อะไร บอกจริงเหรอที่ดูดพลังงานก็เก็บตามพื้นไง อะไร นายยังอ่อน มาทำให้เรื่องนี้จบกันเถอะ โอ้ย ได้ ตัวประกอบอย่างมึงเนี่ย แป๊บเดียว อืม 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 คือผมอยากจะอาบูเกตใส่มันนะนะ แต่จังหวะมันยากเหลือเกิน แค่กระโดดก็ชิบหายแล้ว ฮึบ อึ๊บ อึ๊บ ไม่ต้องแล้ว แม่งรำคาญเว้ย จรวดอยู่นะ ยิงแม่งเลย นี่ นี่ ชาร์จยิงแม่งสี่ลูก ทำไม damage เดียววะ ความจริงน่าจะห้า damage เลย โอ้โห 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 เรียบร้อย อืม มา เรียบร้อย อ้าว เซโร่กูครึ่งหนึ่ง โอเค อ่า อะไร X ฉันได้รับความเสียหายมากไป ระบบรักษาของฉันไม่สามารถใช้ได้ ครึ่งตัวก็ไม่ใช้ได้ละ อืม พลังงานจางลง พลังของนายยิ่งใหญ่ จ้ะ แน่นอนอยู่แล้ว บางทีนายสามารถล้มซิกมาได้ โอ้ แน่นอนกูพระเอก มึงพระรอง นอนไป หลับหลับไป บายบายเซโร่ ถุย ไปแล้ว ว้า มันจะสปริงเยอะอะไรขนาดนี้ อืม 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 โอเค อันนี้นี่ ถ้าใช้แต่จอยก็จะไม่รอดนะฮะ ฮึบ ต้องแดดกระโดดไป โอ้ย มันจะเยอะไปไหนเนี่ย ชาร์จใหม่ ชาร์จใหม่ ฮึบ ฮึบ กระโดดข้ามไป เฮ้ย ลูกตุ้มมึงน่ารำคาญมากเลย เดี๋ยว กูล่องหนก็ได้ แม่งล่องหนแต่ต้นก็จบแล้ว อ้าว แล้วกูจะข้ามมาทำไมเนี่ย บันไดอยู่ตรงนี้ ประตูบอส บอส บอส บอสเล็กละ อืม หมดมาอีก ฮึบ ฮึบ อืม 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 อ่า ผมก็จะเร่งหน่อยนะฮะ เพราะตัวไหนข้ามมาแล้วก็ อย่าไปดูมันเยอะเลย เสียเวลา ว่าไป Rockman X หนึ่งนี่มันก็ทำคล้ายๆกับ Rockman หนึ่งธรรมดาเลยนะ ว่าเจอบอสรวมเนี่ยไม่ต้องเป็นแยกแคปซูล อืม จะเจอตามด่านบอสใหญ่ เออ ถ้าแม่งเจอเป็นแบบอะไรนะ ข้างในเป็น Yellow Devil ด้วยนี่กูจะหามากด้วย <laughs> เอออันนี้บอสแมงมุมนะฮะตายบันได มา บอสสุดแสนน่ารำคาญ ตอนแรกๆก็ช้า อืม เนี่ยยิง Ice Shot ไป อ้าว ชิบหาย อ่ะ อันนี้มันยังช้าอยู่ แต่ถ้าเกิดหลังๆเริ่มไวอ่ะ ยิงไม่ทัน อืม พอตัวเล็กๆมาก็ใช้ไอ้ Tornado Storm ยิงเอา กวาดง่ายที่สุด เออเดา โอ้ย ตายเนี่ย เริ่มไม่ทันละ เริ่มไวขึ้น ไวขึ้น อืม ยิงไป ตายฮึบนะอย่างอันนี้ยังง่ายอยู่ เนี่ยไอ้นี่มาอีกแล้ว เปลี่ยนยิง อ่า เปลี่ยนกลับ ฮึส นะ อยู่ตรงนี้แหละ อืม น่าจะอีกสองสามที เริ่มงง ยิงไม่ทัน ถ้าโดนปุ๊บ โอ้ไม่ก็ อะไรของมึงนี่ เปลี่ยน เหมือนจะง่าย แต่ทำไมทำให้กูยากฟรี ฟรีสามสี่ทีแล้ว กูเริ่มหมดความอดทนกับตัวเอง เอ้า อืม จอย จอย Xbox นะฮะ ใช้ไม่ได้ฮะ โอ้ย เริ่มเริ่มเดี๋ยวโดนแฟน Xbox ด่า เพิ่ม อีกทีนึง อีกทีนึง โอ้ย ไม่ทัน เอาไกลตาย เออ เปลี่ยน แปะ อ่ะ โอเค จบไปหนึ่ง อืม ไปต่อ ไปต่อ มา เพื่อความภูมิใจก็ต้องเดินชาร์จหน่อย อึ๊บ อึ๊บ ไป อึ๊บ อ่า ฝึกฮาโดเคนหน่อย แม่งกดไม่ติดหลายทีแล้ว คือจอย Xbox มันจะเป็นแบบหัวคันโยก ผมไม่ค่อยถนัด ผมถนัดกับไอ้จอยที่เป็นลูกศรอะ <laughs> เอือ เอือ ไป เออ ถ้าพูดง่ายๆก็จอยเพย์ถนัดกว่าแล้วนะอืม นี่กระตุกนิดนึงปึ๊บ ผู้ใด อย่างนี้เจอเพนกวินอีกสินะ ไอเพนกิโก มา ปล่อยน้ำแข็งอืม อืม หัวเราะหัวเราะครับ อย่างนี้ก็ต้องลองท่าคึบกว่าก็โอ้ ไม่เข้าด้วยเหรอนี่ไง จบ ดอกเดียวเห็นไหม กว่าจะได้ ใช้เวลานะเนี่ย อาโบเกะ ไปไป อามออยากได้อามอของวาว่านะครับอันนี้อามอกะ นี่ เออเออ ฮึบ มันขาดไอตัวเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ๆก็สลัดเครื่องออกเดี๋ยว นี่เนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาระเบิดแล้วใช่ไหมไปดีกว่าโอ้ เนี่ยตัวใหญ่แล้วทำอย่างนี้เนาะ ปีกก็ทำไมกูต้องต้องมาทางแคบด้วยนี่ไม่เข้าใจโอ้ย โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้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  ร้องให้ใครฟังโอ้โอ้โอ้ยกูให้กูขึ้นไปเถิด โอ้ย โอเค เสียเรียกเดี๋ยวใช้เหตุปึ๊บอืม ไกลจัง ตรงนี้คุ้นๆอ่ะโอเค เจออีเกิลเนี่ยเล็งหน่อยแล้วกันอ่า ยิงยิงหลบหลบยิงยิง เรียบร้อย เร่งนะครับเร่ง <laughs> สเต็ปมันไวเฮิบ มาขึ้นขึ้น อืมอืม อ๋อยิงไม่เข้าเอิบหลบหน่อย ให้ผมขึ้นไปที่อื้อโล่มึงนี่แข็งแกร่งยิ่งหาย มึงเป็นชีริวหรือไงวะ คือ เออ ไปแล้วเออ เจอบอสแล้วเจอบอสแล้ว อ๋ออันนี้คือประตูบอสจริงนะฮะ มา บอสตัวนี้ก็ให้ยิงลูกตาเนี่ยเนี่ยใช้ไอ้ Stinger Needle ยิงไหม Sting Needle แป๊บเดียวครึ่งหลอด เออปิดตรงกลางข้างล่างหนามนะฮะทีเดียวตายเป็นไปได้ก็อย่าเสี่ยงภัยนะครับ อืม หมุนสองทีนี่แตกแล้ว อีกข้างหนึ่งอ้าวเวน เฮ้บ อ้าว อย่าพึ่ง อ้าวหมดแล้วเหรอ แตกไปอ่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น บีบโคตรไวบีบโคตรไวเรียบร้อยครับ บอสตัวที่สองก็แค่นี้แหละ อ่ะตรงนี้ ฉากสามก็จะเจอบอสรวมเยอะหน่อยเราฆ่าไป หนึ่งสองสามเหลืออีกห้าตัว อืม ตัวแรกเป็นอะไรวะ อ๋อพี่ตัวนิ่มอามอนะฮะ ตอนนั้นก็ชอบเรียกตุ่นนะตอนนี้ก็อยากเรียกตุ่นเหมือนกัน เออกินไป อืมแตกจบ เปลี่ยน จะเอาบูเกตนะครับเดี๋ยวก่อน ฮึบ เรียบร้อย ลูกเดียวแตกอืม ป่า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 ต่อ อืมโอ้ยจะหลบยังไงถ้ามึงบินมาอย่างนี้อึ๊บอึ๊บอืม เดี๋ยวใจเย็นเออ กูจะเอาบูเกตตัว ไอ้นี่มันเอาบูเกตไม่ได้ ถ้าเอาบูเกตกลางอากาศได้กูจะเทมากเลย กูได้แค่ราบกับพื้น เปลี่ยนใช้นี่แหละงูแมลง อืม เล็งแม่งด้วย อืมอืมอืมลงมาลงมาเขย่าไปอืม เก่งนักเขย่าไปอืมเรียบร้อย เสียเลือดนะฮะ เงื่อนไขเอาบูเกตคือเลือดต้องเต็ม เลือดไม่เต็มก็นั่นแหละครับ ยิงไม่ได้ ท่าก็กดยากละเก็บ เก็บก็เอองกไว้ อืม ยิงเก็บพลัง เอออืมเออตัวนั้นโอเค ไปโอเคเจอตัวอะไรต่อวะลืม อืมมาสปาร์ค เป็นเดือด ก็เรียกว่าหน้าลิงแล้วกัน แช่เย็นดีกว่าเออปึ๊บนี่แหละ จอจอ เกือบแล้ว เกือบไม่ได้ใช้แล้ว อืมทีนี้กดนะฮะแต่เผอิญนิ้วมันไปโดน <laughs> เปลี่ยนอาวุธพอดี ก็เลยเป็นแช่แข็งไปไม่งั้นก็เสียเลือดแล้วก็อืม นั่นแหละครับหมดหล่อประมาณนี้ งกดีไหมเนี่ย ไม่งกก็ได้มั้ง เริ่มคาแล้วไปก็ได้ แล้วทำไมก็ต้องเอาทีช็อตมาเออ จอยแสนดีจอยแสนดี ปรับแบบเร่งเลยนะครับ ตัดหนวดเหมือนเดิม แล้วก็ใช้โรลลิ่งเอา อืม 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 นี่แหละ โรลลิ่งชิวไปเรียบร้อย ไป ขึ้นต่อ ใครเขาจะไปเอาตรงนู้นฝาก ไปก็ได้ โอ้ย อะไรมึงเนี่ย พุ่งๆไปเลยแล้วกัน ตัวก็แวบแล้ว ไหนๆก็ไหนๆฮะ อ่า เจอบอสพอดี เอาบูเกียนไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย อืม เฟรมแมมมอส มา พายุรอแล้ว เล่นแบบเร่งๆเลยแล้วกันนะ แรกๆ damage ไป ก็รีบไปอ่ะ มีอะไรปะอืม อืม เร่งๆไว้ เร่งๆไปเรียบร้อย อืม อ้าว เจอบอสเลยเหรอวะเนี่ย บอสตัวนี้ก็ใช้บูมแมลงนะครับ อืม มา ส่วนบอส อืม มันก็จะมาประกบ อ่ะ ตามเซนนะฮะ ประกบ เออ อืม โอ้โอ้โอ้ เซนเซอร์มันทำด้วยอะไรเนี่ย อ้าว เวนโดนชนเลยกู ชนก็ไม่ได้ โอ้ย ชนวนชนล่าง ชนหน้าชนหลังอีกที โอ้ย ตายเหอะ เออ ใครเรียบร้อย อ่ะ อันนี้น่าจะเจอซิกมาแล้วนะครับ ข้างบน ตรงนี้ก็มีที่เก็บถังอี เก็บเลือด เก็บของก็กลางโล่ ไอ้รูตรงเนี้ยก็จะมีพวกมอน มอนหนอนดับของเนี่ย ผมก็ได้ของเต็มแล้ว อ่า ไปขึ้น อืม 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 ขึ้นได้เท่ ขึ้นได้เท่ มา เลยเจอกัน อ่ะ ในที่สุดก็เจอซิกมา ยินดีต้อนรับ ฉันเห็นคุณจัดการ การมาที่นี่ด้วยตัวคุณเอง น่าประทับใจ ฉันสามารถทำลายคุณได้ แต่ฉันคิดว่าสัตว์เลี้ยง ต้องการมากกว่า งงชิป เขารู้วิธีการดวลทำยังไง อ่า หากคุณยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะรอคุณ อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะเอก เดี๋ยว มึงเอาหมามาสู้กับกู โคตรดูถูก ตัวมึงเลยได้ไหม กูกลัวเสียเลือด โอ้ย แม่งกระโดดตายกำแพงเลย นี่เนี่ย เรียบร้อย เอาเดี๋ยวโอเคน มา ตาแกแล้ว ลงมา อืม ตาแกแล้ว Excellent job โอ้ ดีมาก เอ็ก ฉันเห็นแล้วว่าทำไมเซโร่ถึงสนใจคุณ คุณสามารถเป็น hunter ที่ดีได้ เอาละ ถึงเวลาที่หายนะจะมาถึงคุณแล้ว แล้วคุณจะนึกเสียใจที่คิดจะมาล้มฉัน เฮ้ ไม่หรอก กูพระเอก มึงตัวร้าย เดี๋ยวเดี๋ยว กูจะเอาบูเกตใส่มึง เดี๋ยวมัน แม่งตายทีกูอีก เฮ้ย เอา เอามีกัดไอ้ไม่เข้าอ่ะ เชี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว อีกที อีกที แม่ง เสียหน้า รู้สึกเสียหน้า มึง อีกที กดไม่ติดเฮียอะไรวะ งุงี้ เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง ไม่ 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 เอาจิบ โอเค โอ้ เอาสายฟ้าช็อตมึงก็ได้ อืม โอ้ย แท็กกูโคตรปล่อย เอ๊ะ กูเครื่องหลอดมึงยังแค่หนึ่งในสี่หลอดเดี๋ยว คือ มึงจะแรงไปไหมกูใส่เกราะป้องกัน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฟอย นี่ ถ้ากูไม่ใส่นี่กูก็ อืม กูจะตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เติมยังไม่เติมเสียดายเสียดาย อืม ว้าว อืม มากระโดดกระโดดกระโดดซะโอ้ยเติมละเติมละจ้าเติมละจ้า อืมถังที่หนึ่งที่ถูกใช้ไป อีกหนึ่งที่ เอ่อ อึ๊บเนี่ยเรียบร้อยระเบิดไปซะ อืมร่างผีกระสือใช่ไหมเนี่ยมีแต่หัว เล่นมุกไปงั้นแหละกูเห็นแล้ว มือหมาอืมตัวเบลเลอร์ เปลี่ยนเป็น Rolling Thunder ก่อนเด้อไม่ใช่ Rolling Chill อืม ไม่ มันไม่ใช่ไม่ยากแต่กรงเล็บมึงนี่ damage เยอะแล้วงั้นมัน damage เยอะทุกส่วนเลย อ้า กูกลัวแล้ว โอ้ยกูกลัวแล้วอืม อืมกูหอบโอ้ยเหลือสองขีดเติมก่อนเติมก่อน คือ นี่เนี่ยโอ้ย เออ ต้องรอกรงเล็บมากับหลบสายฟ้ารอบๆปากแบบนี้ เออ มีสายฟ้า อืม กว่าจะมาถึง กลางนี้ อืม มีกลางหลอกด้วย เอะ เอะ โอ้ย ไฟเหลือสามขีดเลย แรงชิบหาย อืม มีตัวเหลืออยู่ถังเดียวนะเนี่ย โอ้ โอ้ ยิง โอ้ย โอ้ย กูชิดฝาแล้ว กูชิดฝาแล้ว อืม เฮ้ย โอ้ ไฟสายฟ้า กูจะหลบอะไรดีเนี่ย อืมอืมเฮ้ย โอ้โห ยิงรัวเลย มือมึงเนี่ย อะไรเนี่ย มือทิพย์เหรอวะ เดี๋ยว สองที อืม อีกทีนึง โอ้ย โอ้ย อ่ะ พอใจยัง นี่นี่ เรียบร้อย ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ นะ ที่ฉันไม่สามารถทำลายคุณได้ ทำไมเอ็ก ทำไมถึงทำอย่างนี้ ทำไมถึงเลือกที่จะปกป้องมนุษย์มากกว่าเป็นพวกเขาแล้วนำพาไปสู่ยุคใหม่ พระเอกกูก็ไม่ตอบ มีอะไรปะ อ่ะ จบไปแล้วนะครับกับ Megaman X หนึ่ง เดี๋ยวผมคงเล่นภาคสองต่อครับ เดี๋ยวเอามาลงคลิปให้เหมือนเดิมฮะ ขอบคุณที่รับชมครับ บาย